กล่อมโลกเดียวดาย ให้หายวังเวง ฉลอมเสียงเพลงไปบนโลกกลอน อุ้ยพี่น้องเอ้ยคิดทอบบรรยากาศ มือนี้มาบรรยากาศท้องไร่ท้องนาพี่น้องเอ้ยค่ำค่อยลงมาแล้วเนาะอ่าห้าโมงหกโมงแรงสี่โมงห้าโมงนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ้านนอกคอกนาเฮาก็แบบนี้แหละพี่น้อง เออหายใจกระสูดเต็มอกเต็มปอดพี่น้องเอ้ยมลอากาศมลพิษกับบ่ลายบ่แรงคือผู้อยู่ทั้งกรุงเมืองกรุงเมืองแย่เพิ่นละเนาะพี่น้องนะ อ่าเอาเรื่องสวัสดีพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับผมมาพบพ่อกับป๋าเดชคือเก่าละพี่น้องเอ้ยป๋าเดชคนผู้ให้คนบ้านนอกบ้านนาคนทงไห้ทงนาพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเป็นจังไดเนาะอยู่ดีไม่แห้งกันบ่เนาะพี่น้องเอ้ยอ่าเมื่อนี้เอาบรรยากาศลูกทุ่งไห้ทุ่งนามาฝากพี่ฝากน้องอ่าแต่ว่าก็อยู่ใกล้ถนนอยู่เลยพี่น้องอยู่ใกล้รถเสียงรถเสียงลาอาจจะดังแน่เด้อเด้ออ่าเสียงรถเสียงลาอาจจะดังแน่ นั่นสารพัดละพี่น้องเอ้ยพี่น้องต่างคนต่างดิ้นรนทำมาหากินเนาะครับเนาะก็บ่ว่ากันเนาะครับเนาะพี่น้องอยู่ทางไหนแน่เนาะพี่น้องเนาะทักทายกันได้เด้ออ่าทักทายให้กำลังอกกำลังใจกันได้ อ่าสำหรับเมื่อนี้ป๋าเดชก็มาคุยมาจามาพบพี่พบน้อง อ่า มาพร้อมกับบรรยากาศทงไฮ่ทงนาบ้านเฮานี่นะพี่น้องเอ้ยป๋าเดชก็อยู่จังหวัดอุบลนะครับเนาะเป็นคนบ้านทงคนจังหวัดอุบลเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าเกิดได้ใหญ่มากก็อยู่กับทงไฮ่ทงนาพี่น้อง เออเกิดได้ใหญ่มาอายุยี่สิบกว่าปีนี่ได้ยี่สิบปีนี่ก็ได้ อ่าอยู่ทงไฮ่ทงนาของเฮานี่ละหาอยู่หากินไปนะครับเนาะ สำหรับพี่สำหรับน้องอยู่ทั้งไกลทั้งไกลก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเออหักกันไว้ดีกว่าสร้างกันไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวไปพุ่นกินเหล้ามาพี่กินเบียร์สนุกว่าพี่น้องอันนี้ก็บอกนัวหัวมวนกันเนาะครับอ่าบอกกันแบบพี่แบบน้องบอกแบบกันเองกันเองนะครับเด้อพี่น้องอย่าไปซีเรียสอย่าไปหัวซ่าป๋าเดชพี่น้องเอ้ยป๋าเดชก็เป็นคนเนี่ยบ้าบ้าบ้าบอติงตองติงตองนะครับเนาะอ่าก็ไปมักมวนเป็นคนมักมวน คนเฮาชีวิตเกิดมาบ่มีอย่างไรพี่น้องเอ้ยอ่าสุขอยู่เมืองฟ้าก็มีแต่แดดกับฝนสุขอยู่ได้เมืองคนกินแล้วก็ฟ้อนผลยังว่าเลยพี่น้องเอ้ยมีอยู่มีกินใส่ชีวิตไปวันวันก็ดีแล้วพี่น้องอ่าตายไปก็เอาน้ำบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยตายไปก็เอาไปน้ำบ่ได้ดอกไผก็ได้ดิ้นรนขนขวายกันไป ชีวิตมีอยู่ก็สู้กันไปนะครับเนาะ โอ้บรรยากาศทงไร่ทงนาพี่น้องเอ้ย เป็นจังไดเนาะผู้อยู่ทั้งไกลทั้งไกลเนาะผู้อยู่ทั้งเมืองกรุงเมืองใหญ่ เออตั้งอกตั้งใจหาเงินหาทองเด้ออ่าทางบ้านเฮายังรอพี่น้องเอ้ยอ่า สงกรานต์ปีใหม่กลับมาบ้านเฮารักรออยู่พี่น้องเอ้ย ครับผม อ่ามาเมื่อนี้กะบ่มีหยังไงพี่น้องอ่ากลับมาพูดมาคุยกันซื่อกับพี่กับน้องนี่ล่ะเนาะ อ่าป๋าเดชก็บ่ได้มาว่าแบบนี้โดนแล้วพี่น้องอ่า บางคนก็ติดตามขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับผู้ติดตามบ่ทั้ง เฟซบุ๊ก ทั้งเพจป๋าเดชเพจคนอุบลหรือว่า เฟซบุ๊ก ป๋าเดชคนบ้านทุ่งก็ โอ้ยินดีหลายๆขอบคุณหลายๆที่บ่ลืมกันนะครับติดตามให้กำลังอกกำลังใจกันอ่าสำหรับป๋าเดชก็ให้กำลังอกกำลังใจกันพี่น้องบ่ลืมดอกพี่น้องเอ้ยว่าตาทักมาคุยมาเว้ามา อ่ากับพี่กับน้อง นี่แหละครับซอยเหลือกันไปอ่าแล้วก็ให้กำลังใจเมื่อนี้จะมาคุยกับพี่กับน้องเรื่องอ่าการทำคลิปนี่พี่น้องทำคลิปริ้วคลิปเรียวอ่าแล้วแต่เขาจะออกเสียงนะครับเนาะ อ่าพี่น้องทำคลิปป๋าเดชให้กันพี่น้องหลังจากติด เหลืองติดแดงมาเป็นปีปีก็กว่าปีครึ่งหมดแล้วพี่น้องอ่าเดี๋ยวนี้โอ้ดีใจหลายพี่น้องเอ้ยอ่าไอ้มากเพิ่น เปิดการมองเห็นให้แล้วสบายใจแล้วถึงมันสิซาแน่แต่ว่าเฮากะเฮ็ดไปเนาะครับเนาะ อ่าเมื่อนี้ก็มาคุยกันเรื่องสำหรับมือใหม่เด้อครับเด้อเน้นสำหรับมือใหม่นะครับเนาะเน้นสำหรับเน้นที่สุดสำหรับมือใหม่ครีเอเตอร์มือใหม่เด้อครับเด้ออ่า มือเก่าก็ฟังได้เออรุ่นพี่ก็ฟังได้รุ่นน้องก็ฟังได้ อ่าเป็นหยังเขาคือมาเฮ็ดคลิปเรียวคลิปสั้นที่เขาเรียกกันอีกทีคือคลิปสั้น อ่า อ่าและหลายคนถามเพิ่นมาว่า เป็นจังไดป๋าเดชเฮ็ดคลิปแล้วได้เงินอีหลีบ่ว่าเพิ่นถามนะโอ้ย พี่น้องเอ้ยเขาเฮ็ดกันแซวๆได้ล่ะเนาะบ่ได้เงินจังได๋ ให้พี่น้องตั้งอกตั้งใจเด้อมือใหม่เอ้ยครีเอเตอร์มือใหม่อ่าครีเอเตอร์มือใหม่ให้เต้าตั้งใจเฮ็ดเลยบ่ต้องไปสนกับคำคนอ่าไผสิว่าหยังก็สร้างอ่าเฮาบ้าแบบนี้บ้าหาเงินหาทองเนาะครับเนาะบ้าสร้างเงินสร้างทองสร้างฐานะสร้างครอบสร้างครัวเฮ็ดให้เจ้าของสปีดได้หลายอย่างได้พี่น้องการที่เฮาเป็นเฮ็ดคลิปรีวคลิปหยังนี่ บางคนก็จากติดอ่าตัดต่อคลิปบ่เป็นก็ได้ศึกษาก็ได้ค้นคว้าอ่าตัดต่อเป็นบ่มีเคยมีหมู่มีพวกพูดคุยกันหลายปานนี้ก็ให้มีก็ได้มีพี่น้องมีหมู่มีพวกเออถามสารทุกข์สุขดิบกันเนาะครับเนาะเปิดการมองเห็นนั่นครับเนาะอ่าชุมชนต้องอ่าจังซี่แหละครับน้อง ถ้าบ่มีคลิปเรียวบางทีก็บ่ได้พ้อหน้ากันก็มีพี่น้องเอ้ยหลายๆคนให้กำลังใจกันเด้อสำหรับมือใหม่อ่าเฮ็ดคลิปอ่าสร้าง คลิปเรียวน่ะก็ได้ ไผสิว่าหยังก็สร้างเด้อล่ะเด้อเด้ออ้ายเด้อน้องเด้อพี่เด้อป้าเด้อลุงผู้ใดสิว่าหยังเจ้าก็สร้างเฮาเจ้าอย่าไปสนใจ คนอื่นเขาบ่ได้มาหาเฮากินดอกอืมผู้อื่นน่ะอ่าทุกข์ก็แม่นเฮาสุขก็แม่นเฮาได้ก็แม่นเฮาเออเสียก็แม่นเฮามันเสียจังได๋พี่น้องสร้างคลิปเรียวบ่เสียได้ป๋าเดชว่าเนาะได้ลงทุนจักบาทล่ะ บ่เสียพี่น้อง อ่าแต่ว่าเฮาจะไปเคร่งเครียดกับมันมากนักเอาเวลาว่างเอาเวลาที่คลิป อ่าไอเดียเฮาที่เฮาอ่าใช้ชีวิตประจำวันแต่ละมื้อแต่ละวันนี่มีหยังแน่โอ้พี่น้องเอ้ยคนถกคอนเทนต์ยังบ่ยากคอนเทนต์น่ะเออมีรอบตัวเฮาอยู่ที่เฮาสิคิด หาคิดประกอบคิดเอาพี่น้อง อ่าการที่เฮาสร้างคลิปเรียวเนี่ย อ่ามีเป็นการยืนยืนยันตัวตนนะครับเนาะเป็นการยืนยันตัวตนอ่า ผู้ใดบางคนว่าโอ้ยป๋าเดชเอ้ยบ่กล้าบ่กล้าออกกล้องบ่กล้าออกสื่อดอกเอ้ยก็ลองฝึกเบิ่งแต่ก่อนป๋าเดชเฮาคนขี้อายพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ก็ยังอายอยู่พี่น้องเดี๋ยวนี้ก็ยังอายอยู่ แต่ว่าก็เฮาก็เฮ็ดไปได้พบหมู่พบพวกบางครั้งความรู้เฮาเฮาก็ป๋าเดชก็เพิ่งเฮ็ดคือกันพี่น้อง อ่าคลิปเรียวเนี่ยป๋าเดชก็เพิ่งเฮ็ดคือกันบ่ได้มากมายดอกแต่ว่าได้แต่ว่ายังบ่ได้มากมายพี่น้องบ่คือผู้เขาบางคนเขาลงสามวิสี่วิสิบวิโอ้เขาได้เงินเป็นหลายเลยพี่น้องเออได้หลายแล้วผู้เขาอ่ามียอดวิวสูงๆเนาะป๋าเดชยังบ่มียอดวิวสูงดอกบอกบอกกันตรงนี้เลยป๋าเดชบ่เป็นผู้ประสบผลสำเร็จเด้อพี่น้องเด้อเพียงแต่ว่าผู้เคยลงมือทำแล้วผู้เคยเจอปัญหาแล้วแน่เออ แม้กระทั่งเพจป๋าเดชเนี่ยป๋าเดชเพจคนอุบลเนี่ยพี่น้องเออสั่งตัวตนหรือว่าสั่งเพจตัวนั้นมาเนี่ยโอ้ปีกว่าแหละพี่น้องปีกว่าไปเฮ็ดอีหยังนี่เล็กน้อยเฮาบ่ฮู้แต่ก่อนเนี่ยเนาะใหม่ๆเนาะสั่งเพจมาใหม่บ่รู้เด้พี่น้องเฮ็ดมาแล้วที่นี่ก็มาเฮ็ดผิดกฎเพิ่นเฮ็ดผิดกฎคือใส่เสียงเพลงเออใส่เสียงเพลงเข้าไป ก็โพสไปธรรมดาเฮานี่ล่ะจากอ่าอีโนอีเหน่บ่ฮู้จักหยังพี่น้องบาดนี้โอ้สี่คลิปห้าคลิปพี่น้องเอ้ยติดเหลืองติดแดงแก้ก็แก้ว่าเป็นบาดนี้มีคลิปเรียวขึ้นมานี่มีคลิปเรียวขึ้นมานี่ก็โอ้อยากโพสติละบาดอยากเฮ็ดอยากอ่าสร้างรายได้คือกันล่ะพี่น้องเออ อยากเป็นครีเอเตอร์มืออาชีพของคือเพิ่นก็เลยเอาเพจนั่นมาเฮ็ดก็มันก็ติดเหลืองติดแดงเปิดปิด เฟซบุ๊กเพิ่นก็ปิดการมองเห็นเพราะว่าเฮาเฮ็ดผิดกฎชุมชนเนาะครับเนาะเรื่องผิดกฎของเพิ่นเพิ่นก็ปิดกัน โอ้โดนพี่น้องเพิ่งมาเปิดวังเพิ่งมาเปิดวังไอ้ อาทิตย์กว่าๆนี่พี่น้องเพจตัวน่ะอ่าหลังจากป๋าเดชศึกษาว่าการอ่าไปลบคลิปเก่าๆหรือว่าการได้ไปลบคลิปต่างๆนานาแก้ติดเหลืองติดแดงแก้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยสบายใจขึ้นเขียวโอ้ยเปิดตื่นยามมื้อเช้ามาเห็นสีเขียวเจ้าของโอ้ยบ่โดนพี่น้องหลังจากเฮาไปลบคลิปแล้วยังแล้ว ประมาณจัก สองสามมื้อเองพี่น้องของป๋าเดชน่ะลบคลิปติดเหลืองติดแดงพี่น้องไปเช็คบ่ได้พี่น้องได้หลายคนน่ะอย่าว่าที่ใช้ไอ้ที่ใช้เฟซเฮาเนี่ยที่เคยเปิดไอ้ตั้งเฟซมาเนี่ย ตั้งโปรไฟล์ตั้งเฟซเฮามาส่วนตัวเฮานี่แหละเคยโพสต์นั่นโพสต์นี่ลงพี่น้องผิดได้พี่น้องอืมอืมเขาไปตรวจแบบใดตรวจจังใด ใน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 เพจในคลิปป๋าเดชนี่ก็เคย รีวิวอ่าก็เคยบอกวิธีการไปปลดล็อกหรือว่าวิธีการไปแก้ไขการติดเหลืองติดแดงโอ้ได้ผลแท้พี่น้องนี่นี่ป๋าเดชดูเจงว่าตัวเองกับตัวเองแล้วถ้าท่านแต่ก่อนนี่ผู้แนะนำเพิ่นผู้รู้เนาะผู้รู้เพิ่นแนะนำจังสั่นจังสี่พี่น้องก็เฮ็ดตามเพิ่นแต่ว่าแก้บ่ได้พี่น้องแก้บ่ได้นี่บอกได้ครอบเดียวว่าแก้บ่ได้เลย จนกว่าป๋าเดชมาเจอกับเจ้าของพี่น้องรู้สึกว่าเป็นคลิปที่ลงวันที่สิบสองกรกฎาคมนี่แหละพี่น้องคลิปที่ป๋าเดชบอกวิธีการว่าวิธีการแก้ติดเหลืองติดแดงแก้บ่ได้โอ้ได้ผลแท้การันตีได้ได้พี่น้องเนอะไปลองเบิ่งป๋าเดชเพจคนอุบลก็ได้อ่าประมาณนั้นแหละแก้ติดเหลืองติดแดงง่ายที่สุดพี่น้องเอ้ยบ่ยากบ่ยากบ่ยากบ่ต้องหนักใจสบายใจครับตรงจุดนี้แก้ได้แล้วพี่น้องเด้อไปเบิ่งคลิปเก่าๆของป๋าเดชเอา เนาะมื้อนี้ก็มาคุยกับครีเอเตอร์เน้นมือใหม่นะครับเนาะมือใหม่ ก็อย่าพิสนกันแล้วกันพี่น้องสลับคำคนนินทากาเร่เหมือนเทน้ำเพิ่นยังว่าเลยเนาะภาษีว่าเฮาบ้าเฮาบ้องเฮาก็เฮ็ดไป อ่าลงไปมื้อละคลิปสองคลิปเออลงไปเรื่อยๆพี่น้องลงไปเรื่อยๆเป็นหยังคือให้ลงไปเรื่อยๆพี่น้องการที่เฮาบ่ทันมีมียอดวิวพี่น้องยอดวิวบ่ถึงเที่ยเนาะยอดวิวยังบ่ถึงอ่าผู้ติดตามยังบ่หลายเฮาต้องลงคลิปไปเรื่อยๆพี่น้องเคล็ดลับบ่มีหยังหลายอ่าป๋าเดชบอกเคล็ดลับคือลงคลิปไปเรื่อยๆอ่ามื้อละคลิปสองคลิปสามคลิปห้าคลิปหกคลิปก็ได้พี่น้องแล้วแต่ไผมีเวลาส่วนป๋าเดชเป็นคนที่บ่ค่อยมีเวลาปานใดก็เลยเจียดตัวเองลงมามาลงคลิปมื้อละสองคลิปเต็มที่สามคลิปแค่นั้นแหละพี่น้องลงมาเรื่อยๆมันเวลามันสิผ่านไปพี่น้องวันเวลาสิผ่านวันแล้ววันแล้วเฮาลงคลิปไปเรื่อยๆมันสิกว้างขึ้นกว้างขึ้น Facebook ก็สิเปิดการมองเห็นให้เฮาเออ อันคลิปเรียวนี่มันสามารถไปได้ทั่วได้พี่น้องบ่คือเฟซบ่คืออัน Facebook เฮาส่วนตัวเฮาได้พี่น้องเฟซบุ๊กส่วนตัวเฮานี่ ไปเฉพาะเห็นเฮาเฉพาะเพื่อนฝูงเฮาแค่นั้นแต่ว่าคลิปเรียวนี่พี่น้องเอ้ยคลิปเรียวนี่ไปทั่วโลกเลยพี่น้องเอ้ยจากไปแต่ละมือแต่ละเว้นไผเห็นเบิ่งเฮาเนี่ยกระจายถ้าเฮาเฮ็ดคลิปลงเรื่อยๆอ่าเฮ็ดคลิปลงอย่างสม่ำเสมอมือละคลิปสองคลิปสามคลิปแล้วแต่ความสามารถแห่งหลายคลิปแห่งดีอืมแล้วแต่ไผมีเวลาเนาะครับเนาะลงไปลงยังก็ลงเลยพี่น้อง อ่าคลิปสั้นคลิปยาวแน่ไลฟ์สดแน่เออนั่นน่ะลงไปนะครับเนาะเป็นการเป็นการเปิดการมองเห็นของตัวเองเป็นการให้ยืนยันตัวเองว่าเออในโลกใบนี้มีเฮาเป็นผู้นี้คืออย่างป๋าเดชเออมีในโลกใบนี้มีผู้ซื้อป๋าเดชหน้าตาแบบนี้คนจะสี่เด้อเอออ่าเปิดไปกระจายไปให้เขาเห็นเขาเห็นตัวตนเฮาเฮามีหยังมีมีเรื่องดีๆหรือว่ามีคอนเทนต์อีหยังสนุกสนาน ป๋าเดชกับบางที่ก็อ่า รีวิวการกินอ่ารีวิวการกินการเที่ยวการเล่นสนุกสนานของป๋าเดชไปเนี่ยแต่ละมื้อเนาะทั้งคลิปทั้งสองทั้งเพจแน่ ทั้งอันเฟซเนี่ยก็เฮ็ดคลิปรีวคลิปเรียวเฮานี่ก็เฮ็ดอยู่ตลอดคือกันนะพี่น้องแต่ว่าก็ยังบ่ได้หลายนะครับเนาะได้แต่ว่าได้แน่นอนผู้เขาได้หลายก็ได้หลายแล้วพี่น้องแล้วแต่บุญวาสนาแล้วแต่คลิปนั่นมันจะโดนเฮ็ดห้าคลิปบ่โดนเฮ็ดสิบคลิปเฮ็ดร้อยคลิปบ่โดนเฮ็ดพันคลิปบ่ดีบ่โดนคลิปที่พันหนึ่งร้อยโดนปังขึ้นมา มันบ่ได้เสียหายพี่น้องอืม เพราะว่าชีวิตการที่เฮาลงคลิปเรียวคลิปหยังมันบ่ได้เสียหายได้พี่น้องเออใช้เวลา กินโน่นกินนี่ก็ทายเฮ็ดหยังก็ทายหรือว่าหยังก็ทายทายไปลงไปเรื่อยๆผู้คนสำเร็จเพิ่นก็ลองคือเฮาพี่น้องเพิ่นก็ลองผิดลองถูกเพิ่นก็เคยมีคนติดตามเริ่มจากหนึ่งคน ไปคือกันเบิดบุ้ยไผพวดเทื่อเดียวเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นดอกพี่น้องเขาเริ่มจะจากหนึ่งจากร้อยนี่ละไปคือเฮานั่นแหละเนาะบ่ต้องไปสนป๋าเด่นบ่สนพี่น้องไผสิได้ดีไผสิได้ก็ให้เขาได้ยินดีน้ำครับจะเป็นดีใจหลายผู้เขาได้หลายๆไผเหตุไผได้นะครับเนาะเฮาเฮ็ดบ่หยุดอย่าท้อเด้อพี่น้องขออย่างเดียวอย่าท้อแล้วก็อย่าถอย เนาะ ป๋าเดชนี่ ยึดคำเดียวว่าชีวิตของป๋าเดชนี่ถอยบ่ได้พี่น้องถอยบ่ได้ บ่ถอย บ่ล้มบ่ถอยสู้ไปเรื่อยๆตราบใดยังมีลมหายใจอยู่เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องสักมื้อนึงก็เป็นวันของเฮาเองเด้อให้กำลังใจทุกคนนะครับเนาะอ่าให้กำลังใจทุกคน เฮ็ด เรื่อยๆลงไปเรื่อยๆมันได้อีหลีพี่น้องมันได้อีหลี นะครับเนาะผู้เพิ่นเฮ็ดได้หลายโอ้ได้หลายของงานประจำหมู่เจ้าพี่น้องเอ้ยอืมหลังจากนั้นถ้าเกิดมีคนติดตามเฮาหลายๆมีคนติดตามเฮาเรื่อยๆเฮาโพสต์หยังไปพี่น้องเฮาโพสต์หยังลงก็แล้วแต่ต่อไปมันสิเด้งไปเครื่องของเขาเลยเนาะ อ่าโปรโปรโปรไฟล์เฮานี่เพจของเฮานี่หรือว่า Facebook เฮาคลิปรีวเฮานี่มันจะเด้งไป เครื่องของเขาทันทีเลยเขาเห็นเฮาหลังจากเกิดการติดตามเกิดการเปิดเบิ้งเกิดการแชร์เกิดการคอมเมนต์ต่างๆนานาพี่น้องเอ้ยนั่นแหละมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันมันก็เกิดรายได้พี่น้องเกิดรายได้มันมีหยังดอกเนาะเฮ็ดไปอย่าท้อเด้อคนใหม่ๆอย่าท้อสู้ไปเฮ็ดไป อย่าเพราะฉะนั้นอย่าบ่ต้องไปหวั่นบ่ต้องไปตกใจบ่ต้องไปลังเลว่าได้บ่บ่ได้บ่ถามป๋าเดชนี่เนาะบ่ตัวคนก็แล้วกันพี่น้อง ว่าได้ก็คือได้นะครับเนาะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะบ่ต้องสงสัย โอ้ตะเวนคำคอยพี่น้องไอ้มืดสะดวสะดวมาแล้วนะครับเนาะสัวเด้อครีเอเตอร์มือใหม่ครีเอเตอร์มือใหม่เป็นกำลังใจถ้าบ่เข้าใจหยังก็ทักมาถามป๋าเดชได้บอกทุกเรื่องบ่ปิดบังพี่น้องอ่า มือใหม่ไปจังนั้นจังซี่เด้อป๋าเดชเด้อสอบถามมาคุยกันได้เด้อครับเด้อเป็นกันเองครับป๋าเดชเนี่ยเป็นกันเองบ่ต้องเกรงใจนะครับเนาะป๋าเดชเป็นกันเองครับทุกคนอ่า เข้าใจเข้าใจครีเอเตอร์มือใหม่ผมเข้าใจเด้อครับเด้อ ข้อยเข้าใจหมู่เจ้าอืมมาหมู่เจ้าเป็นจังใดข้อยเคยมีความรู้สึกแบบนั้นแล้วเพราะฉะนั้นบ่ปิดบังมีชมวิชามีหยังมีมีหยังบอกให้เกลี้ยงกริบ ติดปัญหาหยังเด้ออ่าทักมาคุยกันให้กำลังใจกัน กด ไลค์กดแชร์ให้กันเด้อครับเด้อเป็นกำลังใจให้กัน สู้สู้อย่าถอยเด้ออดทนเด้อมันบ่มีหยังได้มาง่ายดอกหยังก็ได้เออหมู่หยังได้มาง่ายดอกอืมอยู่ที่ว่าจังหวะแค่นั้นแหละนิ้วคนเฮามันบ่เท่ากันบางคนก็นิ้วสั้นนิ้วยาวอืมบางทีก็จังหวะเขาดีก่อน จังหวะเขาดีกว่าอ่ะ เขาเขาก็ได้ไปเฮาก็รอเฮาก็รอเฮาก็สั่งบ่รอซื่อๆเด้อพี่น้องเออพัฒนา ตัวเอง สร้างคลิปให้มีประสิทธิภาพประสิทธิภาพสร้างคลิปที่มีเนื้อหาดีๆสร้างคลิปที่มันโดนใจอกโดนใจเขาพยายามพัฒนาปรับปรุงตัวเองนะครับเนาะให้กำลังใจกันบ่มีหลายมือนี่พี่น้องป๋าเดชก็มาให้กำลังใจมาพูดมาคุยกับพี่กับน้องสะดอกนะครับเนาะ อืม เพราะฉะนั้นต่อสู้เด้อดิ้นรนกันต่อไป พัฒนาคลิปเดียวลุยลงไปเลยพี่น้องบ่ต้องลังเลลุยเลยอ่าไผมีคอนเทนต์อย่างมีอย่างดีๆเอาออกมาบ่ต้องอายพี่น้อง เอาบ่ต้องอายเออ เอาโลดเทโลดลุยโลด เด้อมือใหม่บ่เข้าใจหยังกะมาทักมาถามป๋าเดชได้แต่ป๋าเดชฮู้นี่บอกแน่นอนพี่น้องบอกแน่นอนอ่าการตัดต่อคลิปแบบใดอืมอืมบอกการตัดต่อคลิปแบบใดเขาใส่เพลงจังใดหรือว่าบ่ใส่เพลงจังใดเออใส่ แบบใดมาจังใดนั่นล่ะพี่น้องทักมาเด้อครับเด้อติดตามป๋าเดชเนี่ยเด้ออ่าอยู่เพจกับป๋าเดชเพจคนอุบลถ้า เฟซบุ๊ก กับป๋าเดชคนบันทุงเด้อพี่น้องเด้อติดตามกันไปหากำลังใจกันไปให้กำลังใจทุกคนครับผมสู้ๆเด้อครับเด้ออดอดทนทนอ่าสู้อย่าถอยเด้เนาะอ่าและหลังจากนั้นเฮาสิผลักดันกันอ่าผลักดันซอยเหลือกันให้เสด็จตำกันทุกคนนะอ่าสัญญาไว้ อืมแน่นอนสำเร็จพี่น้องนะครับเด้ออยู่ดีมีแห้งทุกคนโชคโชคจนหมานอ่าอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าเจ็บอย่าจนทุกคนสวัสดีครับ